You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
ล่าสุดนะครับกฤษฎีกานะครับไฟเขียว นะครับอันนี้ผมขออ่านจากหนังสือพิมพ์ ฐานเศรษฐกิจก่อนนะครับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น ฉลุยคลังเผยกฤษฎีกาไฟเขียวพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านนะครับแต่ว่าต้องบอก อธิบายกับนักลงทุนฟังก่อนนะนะครับว่าขั้นตอนการผ่านตรงนี้ได้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหลายสายไม่ว่าจะเป็น จำนำข้าวไม่ว่าจะเป็นรถยนต์คันแรกไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะมีต้องดูของกฤษฎีกานะครับมันก็จะต้องดูเรื่องเกี่ยวข้องกับ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็จะดูเรื่องเกี่ยวข้องกับสภาในการโหวตสามเลเวลนี้เป็นสาม step ที่โปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยต้องผ่านด่านอรหันต์ทั้งสามด่านนี้อยู่แล้วนะครับทุกรัฐบาลหลายๆโครงการนะครับ เรื่องแรกก่อนเรื่องของกฤษฎีกาต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะว่ากฤษฎีกาเนี่ยไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการตีตก นะครับตีตกหรือไม่ตีตกเนี่ยนะครับจะไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยกับสภาในการโหวตเพราะว่ามันต้องใช้เสียงในสภาเกินกึ่งหนึ่งนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการเหมือนกับพยายามจะบอกว่าผ่านด่านแรกแต่ต้องบอกว่าผ่านด่านแรกเนี่ยมันก็มีเหมือน condition เข้ามานะครับโดยกฤษฎีกาเนี่ยเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามคณะกรรมการกฤษฎีกามีข้อสังเกตบางข้อเช่นการออกพรบกู้เงินจะต้องเป็นไปตามมาตรา ห้าสิบสาม และมาตรา ห้าสิบเจ็ด ภายใต้พรบวินัยการคลังซึ่งจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านนะครับซึ่งในเรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะว่าทางรัฐมนตรีการคลังได้มีการพูดคุยในเบื้องต้นซึ่งยังไม่ได้มีข้อสรุปใดๆซึ่งรัฐมนตรีการคลังก็คือท่านนายกของเราเนี่ยแหละนะครับ ในขณะเดียวกันขั้นตอนต่อจากนี้จะมีการนัดหมายเพื่อประชุมนโยบายคาดว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมคณะกรรมการนะครับแล้วก็จะมีการหารือในการประชุมคอรอมอในวันนี้ด้วย นะครับกฤษฎีกา มีความเห็นว่าทำได้แต่ข้อสังเกตจะต้องเป็นไปตามกฎหมายเช่นสถานการณ์วิกฤตไหมนี่คือคำตอบนะครับนี่คือเหตุการณ์หลักตามพรบมาตรานะเขาบอกว่าเช่นสถานการณ์วิกฤตไม่สามารถตั้งงบประมาณได้มาตรา ห้าสิบเจ็ด ความคุ้มค่าของโครงการต้องมีการประเมินผลก่อนและหลังรับฟังความเห็นคิดรับฟังความคิดเห็นในรอบด้านนะครับอันนี้ก็จะแสดงให้เห็นภาพนะครับคือหลักๆเลยผมตีความเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยนะก็คือไอ้ กฤษฎีกาเนี่ยไม่ได้ตีตกนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอำนาจในการตีตกด้วยแล้วก็มองว่าอ่ะปล่อยตรงนี้ อ่าแอปพรูหมายถึงว่าเห็นส่งเรื่องนี้นะครับเป็นเหมือนทนายของสภาส่งเข้าไปก็บอกว่าเออมันทำได้นะแต่ว่าระวังเรื่องมาตราห้าสิบสามกับมาตราห้าสิบเจ็ดว่ามันจะมีการดูเรื่องพรบวินัยการคลังแล้วก็ต้องดูว่า ปกติแล้วเวลาการจะออกพรบในการกู้เงินระดับ ห้าแสนล้านเนี่ยอย่างอย่างเปรียบเทียบกับในช่วงโควิดเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่มันมีความจำเป็นนะครับแล้วก็ออกได้ไม่ได้มีการผิดกฎหมายอะไรแต่ในรอบนี้ก็ต้องมานั่งดูกันว่าแล้วมันจำเป็นจริงๆหรือเปล่าซึ่งผมบอกตามตรงว่ามัน subjective มากนะครับว่ามาตราห้าสิบสามกับห้าสิบเจ็ดตรงนี้เขาควบคุมมาประมาณนี้นี่ก็คือเรื่องแรก นะครับ ลงมาตีต่อคำถามซึ่งถูกถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับว่าผ่านกับไม่ผ่านเนี่ย หุ้นมันขึ้นหรือหุ้นมันลงนะครับคนถามประโยคนี้เข้ามานะครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยหุ้นมันจะขึ้นหรือหุ้นมันจะลงนะครับต้องบอกก่อนว่าอ่ะวันนี้หน้าที่ของผมเนี่ยนะครับคงไม่สามารถฟันธงและให้น้ำหนักได้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับแต่เสียงส่วนใหญ่นะครับต้องบอกว่าจากการที่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาถึงต้นปีนี้เนี่ยผมได้มีการโรดโชว์นะครับกับ Fund Manager หลายคนในบ้านเรานะครับแล้วก็ได้มีการพบปะนะครับผู้ใหญ่ในวงการแล้วก็มีการสอบถามออฟฟิศนะครับเพื่อนๆพนักงานเรากันเนี่ยนะครับเสียงกันประมาณแบบครึ่งๆนะ หรืออาจจะเอียงไปในเชิงแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับว่า อาจจะบางคนบอกผ่านบางคนบอกไม่ผ่านนะแต่ว่าเสียงประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมือนอาจจะอยู่ในเชิงที่แบบว่าผ่านยากนะครับอันนี้คือเป็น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 การเก็บ feedback มานะเพราะว่า Fund Manager เขาก็แบบว่าแบ่งออกเป็นสองฝั่งเลยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมกำลังจะบอกกับทุกคนว่ามันยังมีความ overhang อยู่สำหรับเรื่องนี้ว่าเฮ้ยคนมันบอกว่าผ่านบางคนบอกไม่ผ่านนะครับอันนี้อธิบายกับทุกคนฟังกัน แต่เราลงมาในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าแล้วถ้ามันผ่านกับมันไม่ผ่านเนี่ยตลาดหุ้นมันจะ reaction อย่างไรนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกนะครับว่าปรึกษากับในทีมแล้วก็คิดกันไปหลายหลายมุมแต่ก็ดีนะครับมันเป็นการ discuss กันนะครับว่าเออถ้ามันผ่านเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเบื้องต้น นะครับสมมุติว่าผ่านเลยก็คือศาลรัฐธรรมนูญไม่รับฟ้องนะครับแล้วก็สภา approve นะครับตลาดหุ้นมีโอกาสสูงมากที่จะตอบรับในเชิงบวก นะครับตลาดหุ้นมีโอกาสสูงมากที่จะตอบรับในเชิงบวกในเชิงบวกถ้าผ่านไปเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะตอนนี้เนี่ย นะครับตลาดในเชิงของตัว จี ดี พี เนี่ยนะครับเอ่อคนส่วนใหญ่เนี่ยประเมินยังไม่มีใครกล้าใส่ในประมาณการ จี ดี พี มันก็อยู่ในกรอบบริเวณประมาณ สามถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนถ้ามันผ่านขึ้นมาเนี่ยนะครับกรอบของ จี ดี พี นะครับจะถูก lift up ขึ้นไปอยู่บริเวณประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ นะครับซึ่งมันแล้วแต่คนวางเลยนะครับอย่างของเราเนี่ยเราวางผ่านไม่ผ่านคือสูงส่งผลสูงถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี บ้านเรา นะครับถือว่าเยอะมากนะครับถ้า จี ดี พี บ้านเราอยู่ประมาณ ห้าแสน ล้านเหรียญนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูว่ามันต่างกัน สามจุดหนึ่ง กับ สามจุดหก เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของ positive sentiment ของเศรษฐกิจซึ่งคาดว่ารอบนี้จะไม่ได้เป็นเพียงแค่เศรษฐกิจมันจะลงมาที่ อี พี เอส ของตลาดด้วยว่าถ้าผ่านเนี่ยเชื่อว่ากลุ่มค้าปลีกกลุ่มทั้ง staple กับ discretionary รวมถึงคนจะจินตนาการไปถึงกลุ่มการเงินหรือกลุ่ม ไอ ซี ที ที่อาจจะได้รับประโยชน์จากกำลังซื้อที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยจากปริมาณเงินเนี่ยนะครับต้องบอกตามตรงว่าเอาเราเฉพาะปีนี้ก่อนนะปีหน้าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะนะครับ ปีนี้ยังไงถ้าผ่านนะครับ จี ดี พี กับ อี พี เอส เนี่ยเรา take เป็น positive อยู่แล้วนะครับส่วนประเด็นเรื่องของการที่มีความกังวลเรื่องของการเงินบ้างนะครับอ่ะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะเรามันมีอยู่สามมุมนะในเชิงกฎหมายเราตอบไม่ได้ว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับในเชิงของเศรษฐกิจกับ อี พี เอส อันนี้เป็นบวกอยู่แล้วแล้ว correlation มันส่งผลชัดเจนว่า จี ดี พี กับ อี พี เอส เนี่ย นะครับ correlation เนี่ยมันอยู่ในเชิงบวกนะครับทั้งในสองฝั่งนะครับหมายความว่าถ้าผ่านเนี่ยนะครับ อี พี เอส กับ จี ดี พี มันมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นนะครับเพราะว่าสองอันนี้เนี่ยมันลิงก์กันโดยตรงนะเดี๋ยวผมเปิด correlation ให้กับทุกคนดูคร่าวๆนะครับว่า correlation ของ อี พี เอส กับ จี ดี พี เนี่ยมันมันลิงก์กันค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมองไปในเชิงบวกของตลาดหุ้นกับในฝั่งของตัว เอ่อ อี พี เอส นะครับอย่างไรก็ตามครับในฝั่งของตัวนโยบายการเงินเนี่ยนะครับคนก็ถามต่อว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันผ่านเนี่ยนะครับเอ่อเรามีความกังวลมากน้อยแค่ไหน นะครับเรื่องของตัวดุลการคลังนะครับที่มีโอกาสขาดดุลเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ตัว Public Debt นะครับต่อ จี ดี พี นะครับซึ่งก็มีการประมาณการกันไว้นะครับผ่านทางกระทรวงการคลังสบนสำนักงบประมาณนะครับว่าหนี้สาธารณะคงค้างต่อ จี ดี พี เนี่ยนะครับก็น่าจะขึ้นไปอยู่บริเวณจากปัจจุบันนะครับบริเวณประมาณสัก หกสิบสอง หกสิบสาม ก็อาจจะขึ้นไปอยู่บริเวณประมาณสัก หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า ขึ้นอยู่กับว่า จี ดี พี เงินหมุนเยอะเท่าไหร่และดึงสามดึง ratio นี้ลงมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นประเด็นเรื่องของ Public Debt ต่อ จี ดี พี ก็ต้องบอกว่ามันยังอยู่ห่างกับ ceiling ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอสมควร แต่ก็จะขึ้นมาบริเวณประมาณ หกสิบ กลางๆ ซึ่งอันนี้คนกังวลเพราะว่าถ้ามันใกล้ๆกับ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด น่ะนะครับมันอาจจะมีการโดน downgrade outlook นะครับซึ่งอันนี้ทุกคนพอทราบอยู่แล้ว แต่ว่าถามว่าผมกังวลเรื่องนี้ไหมต้องบอกตามตรงว่ามันอาจจะไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้นนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่าคนจะมีคนกังวลเพิ่มเติมนะครับว่าคุณบอมครับแล้วถ้า ห้าแสนล้านนี้ออกมาเนี่ย นะครับเอ่อมันจะส่งผลยังไงเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยนะครับบ้านเราเนี่ยมันมี bond auction ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทหรือตกตีปีไตรมาสหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ ล้านแสนล้านนะครับแล้วถ้าอยู่ๆมันออกมาเพิ่มแบบ ห้าแสนล้านขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับมันมีอยู่สองมุมมุมหนึ่งเลยคือคุณจะเอา demand มาจากไหนความหมายคือเอ่อ supply bond ออกมาเยอะขนาดนี้นะครับแล้วมันมี demand จะมาซื้อไหมเพราะว่าคุณก็ต้องดูว่าใครจะเป็น demand มาซื้อเพื่อเอาหมุนเงินมาแจกให้ห้าสิบล้านคนตรงนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะชวนไอซ์เข้ามาพูดคุยกัน อันนี้คือฝั่งของ demand นะครับว่าหาเงินมาจากไหนแต่ฝั่งของ supply เนี่ยผมจะวิเคราะห์ให้กับทุกคนฟังคร่าวๆบนความรู้ที่ผมมีพอแบบหมายถึงว่าไม่ได้มีความรู้เยอะเรื่องนี้นะนะเรื่องนี้ความรู้เยอะจริงๆต้องถามสบนนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยก่อนคือตอนนี้คนมันมีความกังวลว่า เออคุณบอมครับถ้ามันผ่านเนี่ยเมื่อกี้คุณบอมบอกว่าเฮ้ย จี ดี พี กับ อี พี เอส มันดูเหมือนมี upside แต่ถ้าในเชิงของ bond yields earning yield gap เนี่ยถ้า ทุกๆหนึ่งแสนล้านบาทที่ออกมาเนี่ยมันส่งผลต่อ yield สี่เปอร์เซ็นต์นะครับเช่นสมมติสองแสนล้านมันคือ yield สิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยสมมตินะครับออกบอลมาอีกสองแสนล้านเนี่ยมันคือ bond yield บ้านเรามันมีโอกาสในการเด้งสิบ basis point นะครับผมก็บอกว่าจริงไหมจริงนะเพราะว่าถ้าออกมาสองแสนล้านเนี่ย yield เด้งสิบ basis point เนี่ยนะครับแล้วถ้าออกห้าแสนล้านเนี่ย yield จะเด้งยี่สิบสอง basis point อันนี้คือประมาณการของทางธนาคารกสิกรเรากันนะครับแต่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะว่าเอาตัวเลขมาจากตรงไหนนะครับแต่ว่าถ้าลองคิดง่ายๆสมมติ worst case นะออกห้าแสนล้านไปอ่าดีล yield บ้านเราจะยิ่งเด้ง ยี่สิบสอง basis point นะครับ ยี่สิบสอง basis point ตีกลับมาผ่าน ซี เอส ดี earning yield gap แล้วก็ fix อี พี เอส แล้วก็นี่คือเรา conservative นะ จริงๆ เราไม่ควร fix อี พี เอส นะ เพราะว่า อี พี เอส มันควรจะปรับขึ้นด้วยนะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเรา fix อี พี เอส ไปเนี่ยนะครับ แล้วเราปรับให้เออ bond yield บ้านเรามันเด้ง ยี่สิบ basis point เลยอ่ะ set index จะลง ห้าสิบ จุด นี่คือทฤษฎีก่อนนะนะครับ แต่ในเรื่องจริงผมก็จะบอกกับทุกคนว่าผมคิดว่ามันคงไม่ได้ขนาดแบบออก ห้าแสนล้านเลยนะครับ น่าจะออกบริเวณประมาณ สามแสนถึง สามแสนห้าหมื่น นะครับ ซึ่งถ้าออก สามแสนถึง สามแสนห้าหมื่น เนี่ย yield มันก็จะเด้งประมาณ สิบ basis point นะครับ ซึ่ง สิบ basis point คือ set index ยี่สิบห้า จุด แต่เท่าที่ผมดูแล้วผมคำนวณผ่าน อี พี เอส ที่มันจะปรับตัวขึ้นมาแล้วเนี่ย มันสามารถ offset กันได้นะฟังดีๆนะครับว่าถ้าเป็น worst case ออก ห้าแสนล้านเลยเนี่ย ผมก็ต้องบอกตามตรงว่าหุ้นอาจจะขึ้นลำบาก แต่ผมกำลังจะมาบอกว่า แต่ที่ผมบอกว่าถ้า Digital Wallet ผ่าน ผมให้น้ำหนักของ จี ดี พี กับ อี พี เอส เพิ่มขึ้นมากกว่า bond yield ที่จะขึ้นและกด Set Index ลง เพราะว่า สอง เรื่อง หนึ่ง มันไม่ได้คงจะสามารถเอา ห้าแสนล้านมา และคิดแค่มุมมองแค่เซ็ตลง ห้าสิบ จุดจาก ยี่สิบ basis point นะครับ แต่ในขณะเดียวกันคุณต้องคิด อี พี เอส ที่เป็น upside ด้วย และในขณะเดียวกันชาร์ตนี้อย่างที่ผมเคยอธิบายไป ที่ผมกำลังจะบอกว่ามันมีโอกาสในการใช้มาตรการ debt restructuring กับ refinance นะครับในการทำคล้ายๆกับ reverse operation ในการซื้อบอนด์ระยะสั้น แล้วขายบอนด์ระยะยาวนะครับเพื่อทำให้ลดคลายความกังวลของพันธบัตรแล้วก็ demand กับ supply ในระยะสั้นๆ ว่าคุณมีการครบกำหนด คุณจะหาเงินมาจากไหน คุณจะประมูลจากไหนนะครับอ่ะอันนี้เป็นภาษาทางการนะครับคล้ายๆกับการทำ reverse operation twist นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะบอกว่าถ้ามันมีการทำวิธีนี้เช่น D D debt restructuring นะครับเปลี่ยนจากสั้นยาวนะครับแล้วก็ refinance เนี่ยมันจะส่งผลให้มันอาจจะไม่จะมีความจำเป็นต้องออกเม็ดเงิน ห้าแสนล้านบาทมา เพื่อเอาเงินไปใช้ใน Digital Wallet พอดี ห้าแสนล้าน มันจะมีการเล่นแร่แปรธาตุนะครับอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าถ้า Digital Wallet ผ่านเนี่ยนะครับผม take ไปในเชิงบวกต่อตลาดหุ้นมากกว่านะครับอย่างไรก็ตามครับถ้าไม่ผ่านล่ะนะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าไม่ผ่านมันมีอยู่สองมุมนะครับมุมหนึ่งคือเอากลับมาทำใหม่ไหมหรือสองตีตกไปเลยนะครับ ผมก็ต้องบอกแบบนี้นิดนึงก่อนว่าถ้าเราจะเอากลับมาทำใหม่มันมีโอกาสในการทำได้เพราะเราดูจากพรบนะครับที่ในเชิงของกฤษฎีกามีการตีความมาเนี่ยนะครับสองมาตราตรงนั้นเนี่ยดูเหมือนมีความกังวลเรื่องมาตราห้าสิบสามกับมาตราห้าสิบเจ็ดว่าการใช้เงินห้าแสนล้านเนี่ยสถานการณ์ตรงนี้เราอยู่ในเศรษฐกิจที่มันวิกฤตไหมบางคนก็บอกว่าเฮ้ยแต่เราก็ยังโต สามเปอร์เซ็นต์ อยู่นี่นะ จี ดี พี เฮ้ยมันก็ไม่ได้ work from home แล้วก็ไม่ได้ถูกล็อกดาวน์ถูก freeze เหมือนเดิมแล้วธุรกิจบางธุรกิจก็เริ่มกลับมา operate ได้เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีการเล่นบาง clause ว่ามันไม่สามารถออกพรบกู้เงินได้ นะครับมันก็อาจจะมีการ twist กันแล้วก็ออกเอากลับมาทำใหม่เป็นเคสที่สองคือเฮ้ยหรือว่าคุณอาจจะ อาจจะไม่ต้องใช้เงินขนาดแบบห้าแสนล้านเพื่อลดทอนคลายความกังวลว่าไม่ต้องใช้พรบกู้เงินพิเศษหรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าไม่ต้องทำให้มันแบบ Public Debt ไปแตะใกล้ๆหกสิบห้าเท่าไหร่ให้มันมีความกังวลนะครับถามว่าถ้าอย่างนั้นเป็นยังไงก็คืออาจจะเอากลับมาทำใหม่แล้วเปลี่ยน condition นะครับการเปลี่ยน condition เนี่ยที่ผมหมายถึงเนี่ยคืออะไรนะครับก็ ผมอธิบายตามนี้ก่อนนะแต่อันนี้เป็นตัวเลขเก่านะครับคือตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราลองอิงตามเม็ดเงินเดิมนะครับเราใช้เงินเนี่ยนะครับ screen filter คนเนี่ยนะครับบ้านเราเจ็ดสิบล้านคนเราแจกห้าสิบล้านคนนะครับก็ห้าสิบล้านคนนี้เราสกรีนมาจากคนที่มีเงินเดือนขั้นต่ำนะครับต่ำกว่า เจ็ดหมื่น ก็คือคนที่เงินเดือนมากกว่า เจ็ดหมื่น เนี่ยจะไม่ได้เงินก้อนนี้นะครับแต่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น เนี่ยจะได้กับในกรณีที่สองครับก็คือมีเงินฝาก ห้าแสน แต่เงินฝาก ห้าแสน เนี่ยผมต้องบอกตามตรงว่าผมไม่ถึงไม่มีข้อมูลนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถมาดูกันว่าแล้วคุณลองดูว่า ปัจจุบันตอนนี้ถ้าเราลองดูง่ายๆนะครับคนไทยเราเนี่ยนะครับเอ่อเสียภาษีเนี่ยนะครับจริงๆอยู่ในอยู่ในฐานภาษีเนี่ยสิบล้านคนจากเจ็ดสิบนะครับสิบล้านคนนะครับจากเจ็ดสิบล้านคนนะครับแต่ว่าสี่ล้านคนเนี่ยนะครับฐานภาษีเนี่ยนะครับต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีก็จะได้รับการยกเว้นนะครับซึ่งกลุ่มคนตรงนี้สูงถึงหกล้านคนความหมายคือมีคนเสียภาษีจริงๆในบ้านเราเนี่ยประมาณสี่ล้านคนนะครับจากสิบแล้วก็จากเจ็ดสิบถูกไหมครับอ่ะแล้วเราก็มาดูว่าแล้วฐานเงินเดือนของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคืออะไรมันมีอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าผมคิดเองนะมันมีโอกาสเป็นไปได้ว่าถ้าไม่ผ่านปุ๊บเอากลับมาทำใหม่ก็อาจจะเป็นการสกรีนนะครับว่าจากเดิมคุณให้คนที่มีเงินเดือนมากกว่า เจ็ดหมื่น ใช่ไหมตอนนี้ก็อาจจะมาฟิลเตอร์เหลือคนที่มีเงินเดือนสูงกว่า สองถึงสามหมื่น ความหมายคือคนมีเงินเดือนต่ำกว่า สามหมื่น เนี่ยนะครับก็อ่าทุกคนนะความหมายคือถ้าคนมีเงินเดือนมากกว่า สามหมื่น ก็จะไม่ได้ละจากเดิมมีมากกว่า เจ็ดหมื่น เพราะว่าถ้ามันมีมากกว่า เจ็ดหมื่น น่ะมันมีน้อยคนที่มันจะเสียสารอยู่ในฐานภาษีเพราะสมมติคุณเอา เจ็ดหมื่น คูณสิบสอง เจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่บวกโบนัสอีกหนึ่งปีอ่ะส่วนบวกโบนัสอีกหนึ่งเดือนอ่ะก็คือฐานภาษีหนึ่งล้านคนขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะเห็นได้เลยว่าโอ้โหมันก็มันก็คนมันก็สูงไปกว่าปีละล้านอ่ะมันน้อยนะเพราะเดือนละ เจ็ดหมื่น ถูกไหมแต่ถ้าคุณลอง reverse กลับกันว่าลดเงินจาก เจ็ดหมื่น ลงมาเหลือ สามหมื่น เนี่ยความหมายคือมันก็จะเป็นการสกรีนคนที่มันได้เงินก้อนนี้ลดลงและก็ใช้เงินลดลง นะครับซึ่งตัวเลขคร่าวๆที่เคยคำนวณนะจาก ห้าแสนล้านที่เคยใช้ ห้าสิบ ล้านคนเนี่ยก็อาจจะลงไปเหลือ บริเวณประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับอยู่ที่บริเวณประมาณเอ่อสามสิบห้าล้านคน นะครับสามสิบห้าล้านคนนะครับ สามแสนห้าหมื่น นะครับ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะก็จะหายไปเกือบเกือบสิบห้าล้านคนที่ไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันก็จะได้อ่าสามสิบห้าคนล้านคนที่เหลือเนี่ยก็จะได้ไป นะครับเพราะฉะนั้นความหมายที่ผมอธิบายง่ายๆใหม่เลยคือสมมุติว่าเอาเงิน เจ็ดหมื่น กลับมาเอาเอาเงินหนึ่ง Digital Wallet ห้าแสนล้านกลับมาทำใหม่แล้วเปลี่ยนฟิลเตอร์คนให้มันลดลงนะครับจากห้าสิบล้านคนนะครับลงไปเหลือเอ่อสามสิบห้าล้านคนโดยการใช้ฐานเงินเดือนเนี่ยฟิลเตอร์คนใหม่อันเนี้ยมันอาจจะทำได้โดยที่อาจจะสามารถใช้งบประมาณเดิมของปีนี้ที่ต้องไม่ออกไม่ต้องอาจจะไม่ต้องออกพรบรวมถึง debt ceiling ก็อาจจะไม่ได้มีความกังวลเรื่องนั้นนี่คือเรื่องแรกกับเรื่องที่สองทำไมหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ประมาณนี้นะครับว่าถ้าผ่านเรามองเป็นบวกเพราะเราคิดว่า earning yield gap เนี่ยไม่น่าที่จะออก ห้าแสนล้านแล้วก็เรื่องของตัว อี พี เอส มันจะมี upside ขึ้นมานะครับส่วนเรื่องที่สองถ้าไม่ผ่านดูว่าเอากลับมาทำใหม่แล้วลดวงเงินหรือเปล่าหรือสองตีตกไปเลยนะครับถ้าเรื่องที่สองเนี่ยตีตกไปเลยเนี่ยผมอาจ treat ไปในเชิงลบนะครับอาจจะ treat ไปในเชิงลบนะครับ โอเคนั่นก็คือภาพรวมนะครับ